นะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ <laughs> แดดนะคะเพื่อนๆ โอ้โห ตอนแรกเอ็ดเมย์ว่าจะไปอีกที่หนึ่งนะคะ แต่ไม่ได้เช็คยางลมนะคะ <laughs> ยางไม่แข็งนะคะเพื่อนๆ ปั่น โอ้ ทำไมมันไอ้นี่มากเลย ทำไมมันเหนื่อยมากเลย ที่ไหนได้ ยางมัน มันอ่อนนะคะ แล้วก็ร้านจักรยานก็ยังไม่เปิดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ มันยังเช้าอยู่เนาะ ก็เลยเลาะเข้าวัดนี้ก่อนเลย แล้วก็คงจะกลับบ้านนะคะเพื่อนๆ พอไปไกลไม่ได้ จริงๆเอ็ดเมย์ว่าจะไป อีกที่หนึ่งนะคะ บอกคิดถึงคุณลุงอยากไปหาคุณลุงเนาะ ก็นานแล้ว ไม่ได้เจอแกเลยนะคะ ทีนี้มันไกลนะคะ ก็เลยแวะวัดนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ วัดชัยสิทธาวาสนะคะ ก็เป็นวัดเก่าแก่นะคะ ก็กำลังบูรณะซ่อมแซมอยู่หลายส่วนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นโบสถ์สีทองนะคะ เมย์จะวนรอบๆก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นโบสถ์สองชั้นนะคะ ชั้นล่างก็ไว้ทำพิธีต่างๆนะคะ แล้วก็ชั้นบนก็เป็นโบสถ์ลอย หมาเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ตามวัดตามอะไรเนาะ ก็มีที่ออกกำลังกายแต่ไม่เยอะนะคะ ในหมู่บ้านช่วงนี้แอดเมย์ออกไม่ได้เลยที่ออกกำลังกาย โอ้คนไปนั่งเล่นกันนะคะ แทนที่จะเอาไว้ให้แบบ ประชาชนได้ออกกำลังกาย คนไปนั่งเล่นจับกลุ่มคุยกันนะคะ แล้วใครจะกล้าไป ทำอะไรใช่ไหม มีแต่ผู้ชายไปนั่งคุยกันแบบ มันร่มรื่นไง ไปหลบร้อนนั่งจับกลุ่มคุยกัน เราก็จะเข้าไปออกกำลังกายก็ ไม่ได้นะคะ เราก็ไปไปนั่งอยู่ตรงที่เราจะออกอะ <laughs> ไปนั่งไอ้ เครื่องมืออุปกรณ์ที่เราจะจะใช้ออกกำลังกายกันนะ นั่งเป็นกระหยุ่มกระหยุ่มคุยกัน นี่ก็พาเข้าเลาะมาวัดนะคะ วัด ก็ หมาเยอะมากเลยดูนะคะ หมามาต้อนรับกี่ตัวนะคะเนี่ยเห็นไหม ทำไมลูกหึ ทำไมล่ะ ก็แค่มาดมเหรอลูกเหรอ มาดมแล้วก็ไม่เห่าแล้วนี่ หลายตัวเลยเพื่อนๆ <laughs> นี่ตามภาษา ก็ช่วงเช้าก็ยังเงียบมากเลยนะคะ วัด มีน้ำพุนะคะ น้ำพุน้ำตกนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ เป็นวัดที่อยู่ใกล้บ้านเอ็ดเมย์เนาะ วัดนี้ก็ ปั่นออกมานะคะ ขึ้นถนนใหญ่มาแป๊บเดียวก็มาถึงแล้วนะคะ ก็ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพนะคะ สีทองนะคะ ถาวิมาน เสด็จเจ้าปู่ท้าวพญายมราชนะคะ ถังละ หนึ่งพัน บาทนะคะ สามารถร่วม บุญได้นี่นะคะ มีบัญชีนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ มีเลขบัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะนี่ อานิสงส์ในการถวายสีทำให้เป็นผู้มีผิวพรรณผ่องใสนะคะ มีสุขภาพดีไม่มีโรคภัยโรคร้ายนะคะ แต่มีบริวารมากเป็นที่รักของคนทั่วไปนะคะ มีทรัพย์มีสมบัติมากด้วยเครื่องประดับ เกิดเป็นมนุษย์ก็ไม่ตกต่ำนะคะ เกิดในตระกูลเศรษฐีนะคะ เกิดเป็นเทวดาก็มีกายทิพย์มีวิมานสวยงามนะคะนี่นะคะ ก็กำลังก่อสร้างอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะ ก็มีรายนามผู้บริจาคนะคะ สีทาวิมานสมเด็จพญายมราชนะคะ ก็บอกบุญนะคะเพื่อนๆค่ะบอกบุญ ภายล่างนี่ก็จะเป็นลอดโบสถ์นะคะ มหาอุดนะคะ ถวายสังฆทานนะคะ ก็เดี๋ยวเมย์จะขึ้นไป ถ่ายตรงนี้แป๊บหนึ่ง แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปเดินไปเลาะ ริมน้ำกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็แดดร้อนมากเลยนะคะ เช้านี้ ก็วัดนี้ก็จะโบสถ์สวยงามนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็จะมีกุฏิเก่าที่ยังคงสภาพแบบเป็นเรือนทรงไทยอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ นี่ก็ ออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเมย์ก็จะขึ้นไป โบสถ์ด้านบนนะคะ เดี๋ยวขากลับนะคะ ก็จะมาแวะนะคะ ไหว้แล้วก็ชำระหนี้สงฆ์นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเมย์จะเดินไป ที่ท่าน้ำก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ อุ๊ย ตรงนี้ ลืมนะคะ ถอดรองเท้าก่อน <laughs> ก็จะพาชมบริเวณ รอบๆก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ สีทองเหลืองอร่ามเลยนะคะ ก็มีหลวงพ่อทำใจนะคะ พระพุทธ ธรรมใจนะคะ ศรีชัยสิทธิ์นะคะ เพื่อนๆค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็ อยู่ด้านหน้าทางเข้าโบสถ์นะคะ ก็โบสถ์ก็จะเป็นสีทองสวยงามอร่ามตานะคะเพื่อนๆค่ะ รอบๆก็จะ ประกอบไปด้วย สาวกนะคะ สาวกของพระพุทธเจ้านะคะ มีครบทุกพระองค์เลยนะคะ จะมีชื่อบอกอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นช่อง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 นะคะ รอบโบสถ์เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นอุโบสถมหาอุดนะคะ วัดชัยสิทธาวาสนะคะเพื่อนๆค่ะ แดดก็ร้อนมากๆเลยนะคะ ทางเข้านะคะ ก็ภายในพระอุโบสถเนี่ยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ยังไม่มีใครขึ้นมาเปิดไฟนะคะ หลวงพ่อท่านก็ไปบิณฑบาตอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ยังมืดอยู่เลยนะคะ ก็เอ็มเมย์ก็ยังไม่เข้าไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็มาส่องให้ดูข้างในก่อนนะคะ ก็มีพระพุทธรูปสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะคะ ดูพระอาทิตย์นะคะ <laughs> พระอาทิตย์ส่องแสงแบบจ้ามากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ เดี๋ยวค่อยขึ้นมาใหม่นะคะ เพราะว่าโบสถ์เขายังไม่เปิด ไฟเปิดอะไรเลยนะคะ มันยังมืดอยู่นะคะ ยัง ในโบสถ์ ในพระอุโบสถ โบสถ์มหาอุดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ยังไม่เปิดไฟนะคะ หลวงพ่อนี่นะคะ เขาใช้ซาเล้งนะคะ ในการไปบิณฑบาตนะคะ ก็เข้าไปในหมู่บ้านเอ็ดเมย์ด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็วัดแถวนี้ก็ เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านกันเนาะ น้องหมาเยอะนะคะ น้องหมาเยอะ เมย์ก็จะเดินเลาะไป ริมน้ำนะคะ ไปสูดอากาศ ที่ริมน้ำด้วยกันยามเช้านะคะ นี่ก็มีการปล่อยโคมด้วยนะคะ ปล่อยโคมลอยนะคะ เพื่อนค่ะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะ บริเวณใกล้เคียงนะคะ วัดชัยสิทธาวาสก็แวะมาทำบุญได้นะคะ ขอ เชิญอะไรสวดอิติปิโสร้อยแปดนะคะร้อยแปดจบ ทุกวันพระ อ๋อ จะมีสวดอิติปิโสร้อยแปดจบนะคะเพื่อนๆค่ะ ทุกวันพระเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะคะ แดดร้อนนะคะนี่นะคะที่ สถานที่ก่อสร้างนะคะ วิมานเสด็จปู่ท้าวพญายมราชนะคะ ที่ขอบริจาคสีทองนะคะ เพื่อมาทำวิมานให้เสด็จปู่นี่นะคะอยู่ด้านนี้นะคะติดกับท่าน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ ว้าวตอนนี้ท่าน้ำทำเสร็จแล้วนะคะคราวที่แล้วที่แอดเมย์มาก่อนที่จะกลับอ่างทอง ตรงนี้เพิ่งจะเริ่มนะคะ เพิ่งจะทำก็ยังไม่เสร็จดีนะคะตอนนี้ก็มี มีสวนหย่อมแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> มีสวนหย่อมแล้วนี่นะคะ เริ่มลงต้นไม้แล้วนะคะ เริ่มลงแล้วนะคะ ก็อีกหน่อยก็จะร่มรื่นสวยงามนะคะ ดูนะคะ อ่ามีต้นไม้ ต้นกระจงหรือเปล่าหูกระจงนะคะ แล้วก็มี ต้นไม้ขึ้นไปปลูกด้วยนะคะ ก็ สวยงามนะคะ ธรรมชาตินะคะนี่นะคะโหว้าวบรรยากาศนะคะ แม้จะร้อนนะคะ แต่ก็ สวยงามนะคะเพื่อนๆนู่น บ้านนกนะคะ บ้านสำหรับถ่ายทำภาพยนตร์นะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็ซูม ซูมไปนะคะ นี่ วิวริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเพื่อนๆค่ะ สดชื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆถึงแม้อากาศจะร้อนแต่บรรยากาศสดชื่นนะคะ ก็กำลังปรับปรุงทำท่าให้สวยงามนะคะ อีกหน่อยก็จะเป็นท่าน้ำที่สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะหาลงต้นไม้ ก็ค่อยๆปรับปรุงทำไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ก็ สดชื่นมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะวันนี้เฮนเมย์ก็พาเพื่อนๆมาเลาะมาวัดชัยสิทธาวาสนะคะ ก็มา ชมบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาถึงแม้จะสายนะคะ แต่ลมพัดโชยนะคะ เย็นชื่นใจดูพระอาทิตย์นะคะ ขึ้นส่องแสงสูงมากๆเลยนะคะ บรรยากาศวิวริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้วันนี้พี่เมย์พามาเลาะชมบรรยากาศ ชายน้ำวัดชัยสิทธาวาสก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะก็เมย์กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ Thank you so much my friend for you support my May channel all the time and for you watching clip video my May channel. Thank you. Bye bye.